สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine ตอนนี้เราพามาที่ฟาร์มไก่ ประดู่หางดำของท่านกำนันอิ่นคำนะคะ เห็นตัวเป็นๆกันใน วิดีโอสดๆตอนนี้นะคะฉันพยายามที่จะแพนกล้องให้ทุกคนได้เห็นไก่ประดู่หางดำ หลายๆคนจะได้เห็นในภาพ ของภาพเคลื่อนไหวหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ท่านกำนันอิ่นคำซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจไก่ประดู่หางดำอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รางวัล อันดับ2เกษตรกรดีเด่นของกรมปศุสัตว์ไปแล้วในการเลี้ยงไก่ แล้วก็เป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงผู้คนจำนวนกว่า 20 ครอบครัวที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั่นคือตำบลบ้านหลวงนะคะไก่พวกนี้เขาจะเลี้ยงประมาณ2 เดือนเศษแล้วก็จะส่งไปยังฟาร์มเพื่อที่แปรรูปสำเร็จรูปเป็นอาหารให้กับคนนั่นแหละค่ะ ใครที่ชอบทานไก่เขาบอกที่นี่คือเนื้อนุ่มแล้วก็เป็นอาหารของมนุษย์ ก็ต้องทำใจนะคะสำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์และทานเจวันนี้เราพามาเพื่อที่จะบอกว่านี่คือ หนึ่งอาชีพที่สามารถเลี้ยงผู้คนได้ใน2 เดือนกว่าสามารถเลี้ยงส่ง 2,000 ตัวนี่รายได้เกือบแสนเลยนะคะ 6-7 หมื่นบาทนี่ถือว่าไม่น้อยสำหรับในปัจจุบันนี้ ไก่พวกนี้เขาต้องเลี้ยงกัน2 เดือนเศษและไก่ประดู่หางดำของที่นี่เขาได้มาตรฐานค่ะคือไม่มีเรื่องสารเคมีและที่สำคัญคือเขาเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติถ้าคุณผู้ชมได้ดูตามดิฉันนี่นะคะเขาจะมี เจาะ รูไว้ในคอกนี้นะคะเพื่อที่จะให้ไก่เหล่านี้นั้นได้ออกไปทานไม่จะเป็นผักขมหรือหญ้าเปเซียที่เขาบอกว่าซื้อมาเพื่อที่เลี้ยงไก่โดยเฉพาะในการที่จะให้เขามีคุณภาพ ที่ดีของชีวิตค่ะ แล้วก็คุณภาพเหล่านี้ก็จะส่งไปยัง ผู้บริโภคต่อไป นี่คือ ฟาร์มไก่ของกำนันอิ่นคำที่เป็นประธานกลุ่มนะคะท่านเป็นกำนันมานานมากแล้วเราให้ทุกท่านได้ดูฟาร์มไก่ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเขาได้รางวัล GAP ที่จะส่งไปต่างประเทศด้วยแต่เนื่องจากว่าจำนวนไก่ที่อยู่ของอำเภอจอมทองนี้ยังรวมตัวกันและยังมีจำนวนน้อยจึงยังไม่ได้ส่งไปแค่นี้อยู่ในประเทศไทยก็เลี้ยงครอบครัวได้อิ่มมีที่มันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะวันนี้เราก็พาให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ไก่ประดู่หางดำอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่เขาได้รางวัลและก็มีรายได้เม็ดเงินให้กับครอบครัวในช่วงวิกฤตโควิดนั้นไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นสวัสดีค่ะ